อริศัตรูของงูเขียวก็คือ
คือ
ตุ๊กแก
นั่น
คุณจะพาไปดูการสู้กันแบบเอาเป็นเอาตายงูก็ไม่ยอมตุ๊กแกตุ๊กแกก็ไม่ยอมงู
ไกลมาก
โอ้โห
ขนลุก
เอาน้องใบตอง ดูสิ
ไม่ดูแล้ว
เอาไปดูซะหน่อยเหรอ
หวาดเสียวเดี๋ยวเล่าให้ฟังเลยดีกว่าที่บริเวณบ้านเลขที่ตั้งใจฟังบ้านเลขที่สามสิบสามหมู่หกตำบลบางระกำอำเภอโพธิ์ทองจังหวัดอ่างทอง
วาย
พี่รัฐาตะเพียนทองเจ้าหน้าที่กู้ภัยชำนาญในการจับสัตว์เลื้อยคลานเข้าจับนี่เลยค่ะ
อี โอ้ย
งูเขียวพระอินทร์ตัวขนาดยาวหนึ่งเมตรที่มันกำลังต่อสู้กับตุ๊กแก่ตัวใหญ่อยู่
โอ้
เออ
งูเขียวเนี่ยใช้ลำตัวมันเนี่ยนะ
เออ
แล้วก็หางมันเนี่ยนะ
ไอ้
พันรัดรอบตัวตุ๊กแกไว้ทั้งรอบทั้ง
นี่
อุ๊ย
ตัวไม่ไม่ให้เห็นตุ๊กแกเลยมัดมิดเลย
โอ้โห
แล้ว ตัวเนี่ยม้วนติดกันอยู่ตุ๊กแกมันทำยังไงเหลือแต่ส่วนหัว
ทำไง เออ
ใช้ปากงับหัวงูเขียวเอาไว้แน่นเหมือนกัน
เออ
ต่างฝ่ายต่างนัวเนียโหรมพันดันตูกันมากเลยคุณ
โอ้ย
ค่ะ
เออ
กู้ภัยสาวต้องมาจับทั้งคู่
นี่
แล้วพี่รัฐาทำไง
ทำไง
ช่วยคลายออก
คลี่คลายสถานการณ์
ใช่ พี่รัฐา
เออ โอ้
พี่รัฐาช่วยคลายงูกับตุ๊กแกออกจากกันมัดรวมกันเป็นก้อนแบบนี้คุณ
ดูดิ เป็นก้อนเลยนะเหมือนแบบเชือกอะ
ค่อยๆแกะคลายมันออกจากกันทั้งงูเขียวทั้งตุ๊กแกให้มันปลอดภัยก่อน
อี
แล้วเดี๋ยวโอ๊ยค่อยนำมันไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อไปโอ้พี่รัฐาพี่
อุ๊ย
เออ
ทำได้ทุกอย่างจริงนะ
จริง
จับงูตุ๊กแกงูเขียวงูเหลือมงูจงอางงูเห่า
เออ
หมดเลยแต่สิ่งที่ดิฉันจำได้อย่างหนึ่งพี่รัฐากลัวอะไร
กลัวอะไร
ปลิง
เออใช่แกแกกลัวปลิงโอ้ยแล้วดูงูดิ
เออ อุ๊ย
งูเขียวอันนี้คือไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ
อ๋อปล่อยแล้วเหรอ
ก็ปล่อยหน้าบ้าน
อ๋อปล่อยหน้าบ้าน
ไม่ใช่พื้นที่ธรรมชาติห่างไกลชุมชน
อ๋ออ่ะ
อ่ะแล้ว
ตุ๊กแก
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 ตุ๊กแกไปปล่อยข้างหมา
แล้วต้นเดียวกันหรือเปล่า เดี๋ยวก่อน
ใช่ไม่ใช่ไปต้นตุ๊กเอ้ยไม่ใช่ต้น มันจะไม่ได้ปล่อยในต้นเดียวกันแต่
เอา
ก็ต้องแยก
มันคือ
ต้อง
กันนะ
พื้นที่
แยกต้นใช่ไหม
คือต้องบอกงี้ว่างูเขียวกับตุ๊กแกมันเป็นห่วงโซ่อาหารเนาะมันเป็นแบบ
เออ
อ๋อ
ศัตรูกัน
มันก็เป็น
จริง
ใช่ต่อ
เอ่อเหยื่อเหยื่อนักล่า
เอออันนี้มันอาจจะไปกินกันอยู่ในบ้านคน
อ่ะ ทีนี้ยังไงต่อ สุนัขมา สุนัขกัดตุ๊กแกต่อนี้ไหม
ใช่แล้วก็งูก็กัดสุด
<laughs> มันไม่จบสักทีอ่ะ
เหมือนดูสารคดีนะ
เออจริงนะเอาอยากรู้เหมือนกันวันๆนะพี่รัฐาแกทำอะไรบ้างนะ
เราไปตามติดชีวิตพี่
เนาะ
สักวันหนึ่งสักวันหนึ่งนะ
รัฐา
เนาะ เนาะเนาะ
เออแต่ไม่แต่ถ้า
แต่แต่ก่อนอื่น
จับอย่างนี้ไม่ไปนะ
แต่ก่อนอื่นพี่รัฐากลับมาคอมเมนต์ใน Facebook เราก่อนไม่ค่อยเจอกันบ่อยแล้วเนี่ย
เห็นภารกิจแกไหมล่ะ
งานแกอาจจะเยอะเออ
เออ